สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ประดับไม้มงคล ที่สวยสะดุดตาหน้ามอง โดยส่วนตัวแล้วพิมชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือต้นหมากแดงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หมากแดง ไม้ประดับไม้มงคลที่คนไทยและชาวจีนมีความเชื่อกันอยู่แล้วนะคะ ว่าสีแดงเป็นสีมงคล สีแห่งแสงสว่าง สีแห่งโชคลาภนะคะ และเป็นสีที่มีพลังอำนาจในการขับไล่สิ่งอัปมงคลนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ และต้นหมากแดงที่ชาวสวนนิยมปลูกมีอยู่ 4 สายพันธุ์นะคะ ก็คือพันธุ์หางไก่แจ้ พันธุ์เหลืองทอง พันธุ์แอปเปิล แล้วก็พันธุ์ธรรมดานะคะ และที่เพื่อนๆเห็นในภาพเป็นการนำต้นหมากแดงมาจัดสวนที่สวนสาธารณะเสรีไทยบึงกุ่ม กรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ก็แวะเวียนมาออกกำลังกายมาพักผ่อนได้นะคะ สวนเสรีไทยสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ต้นหมากแดงขยายพันธุ์ด้วยวิธีแยกหน่อปลูกและเพาะเมล็ดนะคะ ในช่วงแรกๆเขาจะเป็นพืชที่มีความเจริญเติบโตช้ามากนะคะ การดูแลรักษาต้นหมากแดงในช่วงที่ยังเล็กอยู่ ต้นหมากแดงเป็นพืชที่คายน้ำมาก จึงต้องการน้ำในปริมาณที่มากในขณะที่ยังเล็กอยู่นะคะจำนวนรากของเขายังมีน้อย และมักจะดูดน้ำไปเลี้ยงยอดหรือใบไม่ทัน ทำให้ต้นหมากแดงตายเป็นจำนวนมากในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ดังนั้นจึงควรให้แสงแต่เพียงเล็กน้อย เพื่อลดการคายน้ำนะคะเพื่อนๆ ด้วยการใช้สแลนหรือพลาสติกกรองแสงสีดำคลุมโรงเรือนต้นหมากแดงไว้นะคะ และในการให้ปุ๋ยในช่วงที่ต้นเขายังเล็กอยู่ อย่าใช้เป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยเคมีนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ผสมกับดินปลูกก็เพียงพอแล้วนะคะ และในการปลูกเลี้ยงหมากแดง ควรปลูกเลี้ยงในดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ หมากแดงเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดปานกลางนะคะ แต่ถ้าเมื่อเขาโตแล้ว เขาจะต้องการแสงแดดปานกลางไปจนถึงแสงแดดจัดเต็มวันนะคะ การต้องการน้ำก็ต้องการน้ำปานกลางตอนที่เขาโตแล้วนะคะ และการปลูกก็ปลูกได้2แบบก็คือปลูกได้ทั้งในกระถางและปลูกลงในแปลงปลูกนะคะ ถ้าปลูกในกระถางควรให้น้ำอย่างน้อยทุกๆ3วันนะคะ ในปริมาณที่พอชุ่มแต่อย่าขังแฉะนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าปลูกในแปลงควรให้น้ำอย่างน้อยทุกๆ 5-7 วันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ ต้นหมากแดงที่มีลำต้นสีแดงสวยโดดเด่น ใบเขียวชอุ่มงามตา โดยส่วนตัวแล้วพิมพ์ชอบมากๆเลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองศึกษาและลองหามาปลูกดูนะคะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ